ฮัลโหลกลับมาแล้วนะคะกับ Cindy CD ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอยู่ในธีม What is Decarbonized ค่ะ วันนี้นะคะเราไม่ได้อยู่ที่ในสถานที่เรียนนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ K-Bank ค่ะ สำหรับซินนะคะก็อยากเริ่มให้ทุกคนกับคำว่า Decarbonize ก่อนค่ะ ขอ disclaimer ก่อนนะคะว่าไม่ใช่ expert นะคะ แต่ว่า มาเล่าให้ฟังละกันค่ะ เนื่องจากว่าทางเรานะคะ มีการเรียนทางด้านนี้ แล้วก็มันเป็นเรื่องนะคะที่เราทุกๆคนนะคะ ควรที่จะต้องรู้ เพราะว่ามันเกี่ยวกับตัวเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ คำว่า Decarbonize นะคะมันก็เริ่มมาจากคำว่าคาร์บอนมันเยอะมากๆ อย่างวันนี้นะคะ พี่ๆ K-Bank เนี่ยเขาก็มาเรียนนะคะ ว่าแบบเออวิธีการลดคาร์บอนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวเองนะคะ บริษัทเองมันลดยังไงบ้าง แต่นะคะทำไมเราถึงต้องมาลดคาร์บอนเนาะก็เพราะว่าตอนนี้นะคะ ตัวคาร์บอนเนี่ยมันถูกปล่อยออกไปในชั้นบรรยากาศนะคะ เยอะมากๆ แล้วมันก็กลายเป็นก๊าซเรือนกระจกที่มันไม่สามารถออกไปจากโลกเราได้ ซึ่งอันนั้นนะคะมันก็ทำให้ ecosystem ต่างๆนะคะ ของโลกมันรวนมากๆ เราทุกคนนะคะก็เลยมีข้อตกลงที่เขาเรียกว่า Paris Agreement นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็ทำให้ทุกๆอย่างนะคะ ค่อยๆมีการจัดการที่ดีขึ้นนะคะ เกี่ยวกับตัวคาร์บอนค่ะ แต่วันนี้นะคะไม่ได้อยากมาเล่าเองอย่างเดียวค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาอาจารย์นะคะที่สอนมาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็มีกิจกรรมที่ K-Bank นะคะ ของทางจุฬาค่ะ เดี๋ยวขอแนะนำอาจารย์ก่อนนะคะ ให้อาจารย์แนะนำตัวก่อนค่ะ
ครับ ได้ครับน้องศิลป์ก็ชื่ออาจารย์โอนะครับศาสตราจารย์ดรพิสุทธิ์เพียรมนกุลครับ ก็เป็นรองคณบดีที่คณะวิศวะจุฬาแล้วก็เป็นผู้อำนวยการสถาบันคาร์บอนเพื่อความยั่งยืนครับ
อืม ค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะ เห็นอาจารย์มาที่
จ้ะ
K-Bank แล้วก็มีคนนั่งเต็มเลย อันนี้อาจารย์มาเป็นอาจารย์สอนทางด้านไหนคะ
อ่าคืออย่างนี้ครับพอดีเรามาจัดหลักสูตร
ค่ะ
นะครับเพื่อสร้างเมล็ดพันธุ์เป็น seed นะครับที่มี
อืม
ให้คนมีความเข้าใจในเรื่องของ low carbon economy นะโลกของ climate change เข้ามาเราจะปรับตัวอย่างไร
ค่ะ
เราจะทำอย่างไรให้ธุรกิจไปได้
อืม
carbon footprint ลดลง แล้วก็สังคมมีความสุข ดังนั้น
อืม
บทบาทหนึ่งครับน้องซินคือ
ค่ะอาจารย์
ภาคธนาคาร
อืม
มีความสำคัญมากเพราะว่านี่คือคนที่จะช่วยในการปล่อยเงินกู้
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ facilitate ให้เกิด financial flow ในวงจร ดังนั้นวันนี้เนี่ยนะอาจารย์ก็มาในนามของคณะวิศวะจุฬา
อืม
นะก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพี่ๆชาว K-Bank
อืม
นะครับคือประมาณ เจ็ดสิบ คนเนี่ย
โอ้คนเยอะมากเลยนะคะใช่วันนี้
ใช่ครับแล้วก็ทุกท่านเนี่ยก็ทำงานในวงการการเงิน
อืม
บางท่านก็เชี่ยวชาญ อี เอส จี บางท่านก็ดูเรื่อง sustainability บางท่านนี่คือแบบ เป็นด้านการเงินเก่งมาก ดังนั้นวันนี้แหละเราเป็นโอกาสที่เราจะมาอยู่กับพี่ๆชาว
อืม
K-Bank ประมาณสักเกือบสามเดือน
อืม อืม
หกสิบสี่ ชั่วโมง นะครับอยู่ด้วยกันในการที่จะ ถ่ายทอดส่งต่อ แล้วก็คาดหวังว่าน่าจะเกิด output outcome ดีๆ
แนวพุทธนะงั้นจินมีคำถามหนึ่งแล้วกันค่ะ
ใช่
จริงๆเราต้องบอกว่าอย่างตัวอันเนี้ยค่ะ training ปกติคนจะมองว่าแบบเป็นการเรียนธรรมดาอยากให้อาจารย์ลองเล่าแบบเล็กๆนิดนึงก็ได้ค่ะว่าอาจารย์มีแบบกิจกรรมอะไรที่ทำให้คนแบบเข้าใจทางด้านคาร์บอนได้มากขึ้นเพราะจริงๆส่วนมากก็จะเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์อยากให้อาจารย์ลองอธิบายให้ฟังค่ะ
ได้ครับ เราเราก็ในหลักสูตรเนี้ยหลักสูตร สี่ ของเราเนี่ยเราเลยผสมผสาน สี่ เรื่องเข้าด้วยกัน
อืมค่ะ
นะครับ เรื่องที่ หนึ่ง แน่นอน มันหนีไม่พ้นการบรรยาย
อืม
นะครับ แต่บรรยายของเราจะเป็นบรรยายลักษณะที่สร้างให้มันเกิด interaction มากขึ้น
อืมค่ะ
นะครับเราผสมผสานเรื่องนี้เรื่องที่ หนึ่ง เรื่องที่ สอง ครับ การทำเวิร์กช็อป
อ่าก็จะมีเวิร์กช็อปด้วย
เรามีเวิร์กช็อปเพราะว่าคือเรียนโดยการบรรยายหรือสอบถามอย่างเดียว
อืม
ไม่ได้เขียนไม่ได้ออกแรง
ใช่ค่ะ นึกออกเลย
ไม่ได้ทำ group work บางทีไม่อิน
อืม ใช่มันแบบเหมือนยังเข้าใจได้ยากกว่าเนาะค่ะ
นะ ใช่ นะดังนั้นก็มุมที่ สอง คือเรื่องราวของเวิร์กช็อป เรื่องราวที่ สาม ครับ นั่นก็คือเราจัด กลุ่มที่มันเป็นเราเรียกว่าเป็น Special Dinner Talk
อื มค่ะ
นะครับ Special Talk แล้วก็เสวนา
ว้าว
เพราะว่าการที่เราเราฟังเราทำเวิร์กช็อปอย่างเดียวแต่ถ้าเรามีเวทีที่มีโอกาสฟังจากผู้มีประสบการณ์
ค่ะ อืม
ข้างนอกเสริมมาด้วย มีโอกาสได้สอบถามอัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันอะไรเงี้ยซึ่ง
ค่ะ
อาจารย์ว่ามันก็ตอบโจทย์
อืมคิดว่าดีเลยค่ะอาจารย์
นะ และสุดท้ายครับคือทุกคนที่เรียนเนี่ยคลาสของเราเราจะสร้างเมล็ดพันธุ์ที่มีความยั่งยืน
อืม
นะและก็เชื่อมโยงในเรื่องคาร์บอน
ค่ะ
ดังนั้นเราเลยประยุกต์ Carbon Footprint in Daily Life Application มาใช้ด้วย
อืมมีแอปพลิเคชันด้วยนะคะทุกคน
ถูก ก็คือ อาจจะเป็นเปิดโลกใหม่สำหรับวงการการอบรมเรื่อง sustain หลังจากนี้นะ
ใช่จริงๆน่าสนุกเลยค่ะ
คือ คุณควรจะรู้ว่าก่อน เรียนเนี่ยเรามี Daily Life Carbon Footprint อย่างไร
อ่าเท่าไหร่
และเมื่อใช้ไปเรื่อยๆ เอ๊ะ เราเพิ่มขึ้นหรือเราลดลง
ได้ อืม
เพราะมันมันก็ก็เป็นการพิสูจบางอย่างเหมือนกัน
เรามีเรามีตัวเลขเนาะให้เทียบดูอะไรเงี้ยได้ค่ะ
ใช่ ก็พอดีทางคณะวิศวะจุฬากับทีมอาจารย์ก็
ค่ะ
พัฒนาเรื่องนี้มาเนาะสถาบันคาร์บอนเพื่อความยั่งยืนเราพัฒนามา
ได้ค่ะ
แล้วเราก็ คิดว่าเฮ้ยน่าเอามาต่อยอด
อืม
นะเราก็เลยผสมผสานสี่เรื่องนี้
ค่ะ
บรรยายเวิร์กช็อป เสวนาพิเศษ
อืม
แล้วก็เรื่องของ Carbon Footprint App
โหดีเลย
บูรณาการเข้าด้วยกัน
ได้ค่ะเห็นอาจารย์บอกว่าเรียนตอนนี้เราก็มีได้ตัว
ครับ
certificate ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่
ก็ อันนี้ก็จะเป็นเป็น certificate ที่อาจจะ Open for สำหรับองค์กรอื่นๆนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าในนามคณะวิศวะจุฬาสถาบันคาร์บอน
อืม
นะครับ เราก็พร้อมที่จะทำ Training Workshop แบบนี้ นะกับองค์กรอื่นๆ
ค่ะ
ที่มองว่าเห็นความสำคัญ อี เอส จี
อืม
เห็นความสำคัญของเรื่องของ climate change หรือ low carbon economy business ต่างๆนะครับ
ค่ะ อืมดีเลยค่ะ
แล้วก็ หลังจากนี้เร็วๆนี้เราก็ยังมีอะไรนะ Thailand อี เอส จี Fund
ใช่ค่ะ
ก็ มีมีมีส่วนเสริมเข้ามาก็ดี แต่ในภายในเราก็ต้องเข้มแข็งแล้วก็รู้เท่าทันด้วย
ต้องต้องมีทั้ง internal external ใช่ไหมคะ
ใช่ ครับเพราะว่า
ได้ค่ะ
ยิ่งมีอะไร support เยอะในเวลาเดียวกันความโปร่งใส disclosure หรือการ
ค่ะ
report การที่เราจะมาสร้าง capacity building
อืม
ของคนในในองค์กรก็จะมีความสำคัญมากขึ้นเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ โอ้วันนี้ได้เต็มอิ่มเลยนะคะ
จ้ะ
ก็ยังไงเดี๋ยวมาพบกัน อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ได้ค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะน้องซินสวัสดีค่ะ